หลวงปู่ก็สมัยนั้นนะเนาะวัดทุรกันดารความยากจนอะไรก็ไม่ได้มีปัจจัยที่จะมาสร้างวัตถุมงคลอะไรมากมาย เริ่มแรกหลวงปู่เขาก็เป็นพระแก่เคี้ยวหมากท่านก็จะเอาหมากเนี่ยฮะ เคี้ยวหมากของท่านแล้วก็ห่อด้วยจีวรสบงที่เขาของท่านใช้อยู่ก็เป็นในตำนานที่ว่าชานหมากสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์ได้ทั้งหลังก็เพราะชานหมาก
ชานหมากกลายเป็นมวลสารด้วยศรัทธา
นี่ ด้วยความศรัทธาเป็นที่ว่าหลวงปู่ชื่อเสียงขึ้นมาก็คือชานหมากสร้างโบสถ์
ยังมีเรื่องราวของพุทธคุณบุญญฤทธิ์เกี่ยวกับชานหมากนี้ด้วย
สมัยนั้นก็มีทหารเข้ามาที่วัดครับมากราบหลวงปู่ ขอวัตถุมงคลหลวงปู่ของดีพูดถึงว่าขอของดีหลวงปู่บอกไม่มีหรอก เขาก็เคี้ยวหมากหมากหมากแล้วเขาก็ฉีกจีวรของท่านที่ของอยู่ก็ฉีกฉีกฉีกแล้วก็คายหมากออกแล้วก็มัดปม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 มายื่นให้ทหารเขาก็ยังสงสัยว่ามาขอของดีแล้วทำไมเอาหมากอะไรมาเคี้ยวอะไรเอามาให้ก็อยากจะลองเขาก็เอาหมากนี้ไปคล้องกับไก่แล้วยิงครับยิงไม่ออกครับ
ยิงไก่
ยิงไก่ครับ
ยิงไม่ออก
แฉะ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 หลังจากนั้นมาเขาก็มาศรัทธาเรื่อยแล้วก็มาขอเรื่อยเขาก็ไปเล่ากันข้างนอกสืบสืบสืบต่อปากต่อปากต่อปากไปก็ก็มาเรื่อยเขาก็มาขอกันเรื่อยมาเรื่อยตอนหลังก็มา
อืม อืม
ทำบุญกับหลวงปู่เรื่อยจนโบสถ์ทั้งหลังก็ในฉายาที่ว่าหมากสร้างโบสถ์
อืม